Three of Swords นัชชาซื้อไพ่ชุดใหม่มานะคะ แล้วก็มีไพ่พร้อมลายเซ็นจากศิลปินมอบให้ ทีนี้ร้านที่นัชชาสั่งซื้อไปอ่ะ เขาเหลือสำรับเนี้ยเป็นชุดสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้น มันก็เหมือนกับว่า ได้ไพ่ที่เป็นของแถมพร้อมลายเซ็นเนี่ย มันก็เป็นใบสุดท้ายถูกไหมคะ ทีเนี้ยนัชชาได้ไพ่3ดาบอ่ะ แหม เราเป็นชุดสุดท้ายนะคะ เราก็ จะดีใจหรือเสียใจ ต้องดีใจแหละ ทุกสิ่งทุกอย่าง จริงๆ บางคนพอเห็น3ดาบแล้วก็อาจจะแอบตกใจนะ คิดว่า3ดาบนี่คือไพ่ ไม่ดีหรือเปล่า เอาตรงนะคะ นัชชามองว่าในไพ่ทุกๆใบอ่ะ เขามีทั้งข้อดีข้อเสียในตัวเขา อย่างไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าในแง่ของข้อดีอ่ะ ไพ่อาจจะกำลัง เตือนให้เราอ่ะกลับมาซ่อมแซมความรู้สึกเราก็ได้ อย่างในช่วงนี้ใครที่รู้สึกว่าผิดหวังเสียใจนะคะ อกหักเลิกลาหย่าร้าง และอยู่ในสถานการณ์ที่ซึมเศร้า หรืออยู่ในสถานการณ์ที่เจ็บปวดผิดหวัง ถ้าไพ่สามดาบขึ้นมาเนี่ย ณชามองถึงการซ่อมแซม มองถึงการแก้ไข ไพ่เตือนว่าให้เรากลับมารักตัวเอง การที่เรามัวแต่ผิดหวังแล้วก็ยังคิดถึงเขาอ่ะ มันเหมือนการที่เราทำร้ายหัวใจตัวเราเอง ฝั่งของเขาไม่ได้มาทุกข์ร้อน ไม่ได้เสียใจกับเรา แต่เป็นเราต่างหากอ่ะที่เจ็บปวด เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังรักใครสักคนหนึ่งแล้วก็ถูกเขาทิ้งไป แต่เขาทิ้งคุณอ่ะ มันก็คือเจ็บปวด แต่ตอนนี้คุณกลับไม่ดูแลหัวใจของคุณอ่ะ มันคือการที่หัวใจของคุณอ่ะถูกทำร้ายซ้ำซากจากคุณ เพราะฉะนั้นการที่ณชาได้ไพ่ชุดนี้มานะคะ จากศิลปินที่แถมมาในไพ่ชุดสุดท้ายสำหรับสุดท้ายของร้านที่ณชาสั่งอ่ะ ความหมายของไพ่คืออาจจะบอกให้ณชาและทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้กลับมารักตัวเอง กลับมาฮีลใจตัวเอง ก่อนที่ใจของเรามันจะบอบช้ำไปมากกว่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนรักตัวเองแล้วก็กลับมามีความสุข และขอให้ความรักครั้งต่อไปสมหวังนะคะ แน่นอนนะคะ ในเมื่อ เราเปิดไพ่มาสักขนาดนี้ ณชาจะ ขอให้คำทำนายนะคะ กับคนที่เพิ่งผ่านการเลิกลานะคะ อกหักมานะ มาเรา ขออนุญาตนะคะ ใช้ไพ่ชุดใหม่เนี่ยนะคะ มาทำนายให้ลูกดวงทุกท่าน ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปฮีลใจตัวเองนะคะ โอเค มาดูซิว่าหลังจากเราได้เป็นไพ่ keyword Three of Swords มาแล้ว 3 ดาบมาแล้วนะ ขอดูซิ ในความสัมพันธ์ที่จบลงไปเนี่ยที่เจ็บปวดแยกย้ายกันไปเนี่ย ณชาต้อง ให้คำถามที่ทุกคนรอคอยก่อนก็คือคนรักเก่าที่ทิ้งคุณไปที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเนี่ยเขาจะติดต่อกลับมาไหมเพราะเราเอา keyword มาจากไพ่ใบนี้นะคะโอเค ขอให้คุณนึกถึงเขานะคะตั้งจิตนิ่งๆนึกถึงหน้าและชื่อเขา แม้แต่ไพ่ <laughs> ท่านก็ยังไม่อยากให้เราจมปลักอยู่กับคนเก่าสับ ไม่ละเอียดเธอ มันไม่ใช่แล้วนะ หัวใจบอกว่าเจ็บซ้ำไปซ้ำมานะอ่ะสู้ๆทุกคนค่ะเขาคนนั้นจะติดต่อกลับมาไหมนะคะ ขอไพ่3ใบนะคะ นี่นะชาสับไพ่แล้วเปิดต่อเนื่องเลยไม่ได้หยุดวิดีโอเลยนะ Empress Nine of Cups Ace of Wands โอ้ กำลังจะชวนลูกดวงทุกท่านนะคะ move on เพื่อไปฮีลใจไปซ่อมแซมหัวใจกลับมารักตัวเองแต่คุณไพ่ชุดนี้บอกว่า คนคนนี้กับคุณยังไม่ขาดคุณเห็นใบสรุปไหม มีการกลับมาโอบกอดกัน นะคะใบแรก Empress เขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขารู้สึก ยังอยากที่จะมีไว้อะพลังงานของความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยมั่นคง คุณเป็น safe zone ของเขาเชื่อไหมคะว่าหลังจากที่เขาตัดสินใจทิ้งคุณไปอ่ะเขาจะต้องไปเจออะไรที่ทำให้เขาเจ็บปวดก่อน เขาจะต้องไปเจอความผิดหวังและเขาจะเกิดการรู้สึกแบบรู้สึกผิดต่อคุณเขาจะกลับมาให้คุณฮีลใจเขาพอเขามองว่าคุณเป็นคนจิตใจดีเป็นคนไม่โกรธไม่แค้นใครเป็นคนให้อภัยคนง่ายเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจอเรื่องผิดหวังเจ็บปวดเขาจะกลับมาซบอกคุณนะคะคนคนนี้เขายังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถติดต่อพูดคุยกันได้เห็นไหมคะไพ่ของการที่แบบอัศวินถ้วยเนี่ยจะออกแนวแบบว่าเหมือนเป็นคนที่แบบเข้ากับคนง่ายนะคะอยู่ใกล้ใครใครก็รักก็เอ็นดูเขาเชื่อว่าถ้าเขาติดต่อกลับมาเขาจะยังสามารถทำให้คุณเอ็นดูเขาได้อีกครั้งหนึ่งเปิดใจให้เขาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่หนึ่งไม้เท้าจะมีการติดต่อกลับมาการพูดคุยและดูทิศทางความสัมพันธ์แล้ว น่าจะได้กลับมาคุยกันอะไม่ใช่แค่คุยนะ พลังงานของธาตุไฟขึ้นมาเลยอะหนึ่งไม้เท้าอะนะกลับมาครั้งนี้น่าจะได้มาเติมไฟรักกันอีกเพราะฉะนั้นคนเก่าที่คุณเลิกลากันไปคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดคนนี้แหละเขาจะมีการติดต่อกลับมาในวันที่เขาอาจจะไปเจอความรักที่ไม่ดีเจออะไรที่แย่ๆแล้วเขาจะกลับมาเพื่อขอให้คุณฮีลใจเขาไอเรามันก็ใจอ่อนซะด้วยสิเชื่อว่าคุณให้โอกาสเขาแน่ที่เหลือก็แล้วแต่คุณนะคะว่าคุณจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้นะอย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณค่ะ